ข้างหน้าพุ่น
เนี่ย
อีก
ว่าตรงเขาว่าตรงเอ้ย
ครับบรรยากาศ
นี่เอาท้ายรักษากลางบ้าน
บ้านหนองกุงกลางครับตอน ถอยถนน ยอด งานโยเลี้ยวขวาออกไป ครับมาชมบรรยากาศบ้านสวนหนองกุงกลางครับผม
แล้วสุดท้าย
เบิ่งการติดโซลาร์เซลล์พร้อมครับผมเอ้าอยู่นี่เขาเจ้ามีเสาไฟฟ้าอยู่เขาเจ้าก็ยัง ติดโซลาร์เซลล์ มาถึง หม่องมาแล้ว น่าจะถึกน่าจะถึก มาฮอดมานั่งเฝ้าแนวกินก่อนเลยครับผม <laughs> อันนี้บ้านสวนหยังครับตั้งชื่อแล้วบ่ครับ
เร็ว
ออกมาอยู่บ่มีไฟบ่ครับอยู่นี่
บ่ได้บ่มี
ก็เลยติดโซลาร์เซลล์
เออ
เดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์ครับผมเบิ่งนายช่างโซลาร์เซลล์ครับผมข้างในกำลังนั่นอยู่ครับ โอ้มีก้อยพร้อมไว้
แม่น
ยอดครับผม
ต้องหนักหลายม่วนเนี่ย
ครับมีแนวจวดบ่ล่ะครับ <laughs> เอาปลาตัวใหญ่ทักมาตะกร้าเขาว่าสิตำถั่วแต่เพิ่นไปซื้อตำบักหุ่งบ้านหนองกลางครับสิได้ซิมตำบักหุ่งบ้านหนองกลางมื้อนี้ล่ะ
แซ่บเด้อ
แซ่บบ่ครับ โอ้โฮเนื้อที่เพิ่นได้การอยู่เดะครับนี่สุดยอดเลย แผงโซลาร์เซลล์เพิ่นครับ มีสระพร้อมตัวนี้ โอ้ระบบเพิ่นสองท่อพู้นครับผมเดินน้ำ ปื๊ด ท่อใหญ่พร้อม บ้านสวนคือกันครับอยู่นี่ แผงประมาณส่ำนี้ครับ แผงโซลาร์เซลล์ มีข่ามีกล้วยครับผม มีทุเรียนตัวนี้ครับต้นทุเรียน มะเขือ ผักอีตู่ เพิ่นปลูกทุเรียนคือกันครับอยู่นี่ แต่ทุเรียนอยู่สวน Luk Esan งามกว่าอยู่ครับผม มีสระมีตะไคร้คือกันครับผม ไผ่ตงครับผมไผ่กิมซุง อันนั้นน่าจะเป็นต้นมะพร้าวครับ โอ้ มีรถไวเลอร์ตัวหนึ่งพร้อม <laughs> รถไวเลอร์
นุ่มโสดนุ่มโสดไล่นุ่มโสด
ครับไล่หนุ่มโสด
เออ
ถามบ้านไล่อยู่ครับ
ต้องเศร้าเด้อต้องเศร้า
ต้องเศร้ามีพันธุ์บ่ครับหมาสิมีพันธุ์จักตัวบ่นี่ครับ
แม่น โอ้ย ว่าแล้วก็ได้มาสองตัวนี่
บ่ครับเดี๋ยวไปเลี้ยงไว้สวนกันนำเฮาคนได้ดีอยู่ครับ
มันจังสิหาเมียได้ง่ายแน่นะ
<laughs> ครับ
เอามาแต่ย่างตลาดคนนี้เนี่ย
โอ้ยนี่ครับแนวตัว
ถ้าเอาลูกมัน
นั่นลูกมันได้ท้อง
ใส่ครับเจ้าของบ้าน
ผมนี่เรา
ครับผม
แต่ว่าบ่แม่นผู้เฮ็ดซื้อเจ้าของบ้านเขาท่านมาเจ้าของบ้านซื้อตำหุ่งอยู่
ผู้เฮ็ด โอ้ครับผม ไล่หยังบ่ครับนี่
โอ้ยจะ
<laughs> ต้องมีชื่อด้วยครับผม
ต้องเศร้าต้องเศร้า
ต้องเศร้า เบิ่งในสั่งโซลาร์เซลล์ก่อน สุดยอดครับผมหัวหน้าครับผม
เดี๋ยวสิแนะนำอุปกรณ์
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวติดตั้งอีกแป๊บนึงเดี๋ยวกินข้าวกัน
ปีแล้วแนวหมักไปก่อนสักครับ ครับ งาน
ล้างหัวเทียบแล้ว
นี่ครับบรรยากาศครับผม
ล้างหัวเทียบก่อน
บ่ได้มาเล่นทางนี้เดียวครับผม แต่ภาพดีบ่มีทีบครับ กับเพื่อนน้องหัวหน้า
ครับอันนี้พี่น้อง ผู้รับเหมาหลัก
น้องเพื่อน โอ้โหสุดยอดครับ
ครับผม
งบมาเฮ็ดอยู่นี่จักบาทเดี๋ยวคนอยากได้นำเดี๋ยวจะไปเบิ่งอุปกรณ์เนาะ
เดี๋ยวจะแนะนำอุปกรณ์ กับบ่แพง
บ่แพง
ประมาณ19,000
คือยังบ่เอาไฟฟ้ามาใส่สายไฟอยู่ข้างนอก
แบบว่าเพิ่นเป็นคนรักไอ้
โอ้
รักพลังงานไอ้สีเขียว
แสงอาทิตย์พลังสีเขียว
พลังงานสีเขียว
เปิดออกมามันคือสีใสๆกันว่าสีเขียวเลย
ก็มลพิษหน่อย
ต้องมาทายขึ้นเนาะ
ครับผม อย่าเพิ่งเมื่อที่ละมื้อนี้ครับง่ายอยู่
ก็ตามเวลาปกติเลิกงานแหละครับ
จวด เดี๋ยวงาน
โอ้ Luk Esan จะส่วนผมอยู่ <laughs> ผมสิเมื่อบ่ได้
<laughs> กินครับอาจารย์ นี่ครับมีจุ
มาแล้วครับ
แก้วถึงกันบ่ล่ะถ้าเอาถ้วยมาแบ่งแก้วอีกเด้อ ครับเอาถ้วยมาแบ่งแก้วอีก
ครับ
ครับ
หาเรื่องให้กูพี่ก็ไม่อีกแล้ว
โอ้โหฮอดบ้านก็หวัดดีครับตัว
ชมดิ
มือปีใหม่นั่น
ถ้วยบ่ครับ
ครับผม
เมียล็อกบ้านรัดเนาะ ตายเลยเด้อหนาวกับหนาวสนุก
อยู่
เคาะอยู่บักโดนเนาะยังไงเขาเนาะ
เหยื่อ
ตี
เฮ็ด
รถครับ
สอง
จังไดวะโอ้ยเบิด
ด้วยมัน
ไปเบิด
ไอ้น้องกระดูกหมูไอออก
เอาหยัง
เอาไว้ให้หนัง
น้ำจิ้มยังสิถึงกันไหมเอาสั่นถึงอยู่ดอกครับผมว่าเอายื้อเอา
ใส่น้ำจิ้มครับ
ลงเราต้องธรรมชาติ
ครับ
ครับถึงอยู่ถึงอยู่บ่ต้องยับออกไก่ครับผม
ได้ครับได้หมดครับ ได้หมดได้หมด
ทัวร์ลงรถ
เนื้อน้องกลางครับลองมึงก่อน
ของเสียบ
อ่ะผู้ใดหาถ้วยมันเป็นถ้วยดอก
เนี่ยวันกินมังสวิรัติบ่แม่นบ่เพื่อน
มักก็หังเถื่อ
บ่
อืม
ลองชื่อเขาอะไรเฮา
นี่เด้ที่เขาเฮามา บ่เอาไว้แต่ที่เขาเฮา
เอาติ๊บขอมาอยู่น้ำอยู่ตี Luk Esan
เอามาตัวแต่ว่าสิซิมเขาน้องกลางเป็นตาแซ่บอะครับ
ว้ายแซ่บอยู่แล้ว
ครับเนี่ย
เอาชื่อมาเนี่ย
ต้มไก่ต้มไก่
ยับอีกทักยับอีก
ต้มไก่
ยับอีกไหมคุณยับทางไอ้เขาเจ้าคุณไหม
นั่ง
มันเป็นรถมากมาแล้วเจ้าของสวนมันมาแล้ว
ต้มไก่บ้าน
แซ่บมากครับผม จุมันสดอยู่มั้ง
เนื้อสดอีหลี
อย่าทุ่มแท้
เอาคนใส่กระเทียมดองมัน
อันเดียวคุณทักดีกว่าแซ่บวะ
จ้า
หัวกระเทียมมันเป็นกระเทียมดวงมันเป็นกระเทียมสด ปลาผมก็บอกขึ้นปิ้งครับ
มันในสิ่ง
มาครับว่าไงครับโอ้ต้มไก่
เอามาลงอย่างเดียวก็ลงมา
<laughs> ส่วน
เอาลงอีกก็ได้ครับ ครับเทิงกัน
มันต้มไม่ทา
เดี๋ยวแต่อยู่นี่มีแต่ปลาอ้อยครับผมก็ปลาอย่าง ปลาแบบใหญ่ๆบ่เห็นเลยอยู่นี่วิวบ่
บ่มีบ่มี
บ่มีแล้วครับเนาะ
ใต้ขึ้นผู้
ทางเขามาทางผุนมีอยู่เป็นปลาจิก
อันขึ้นไปเรื่องทางน้ำเดี๋ยวเลี้ยวไปมันจะเป็นแบบ
แม่นเทิงภูสวย
ขึ้นแทงน้ำ
ยังก็
คันซุ่มได้คันซุ่มได้วะ
360 องศาเลยสวย แต่ว่าขึ้นตอนขึ้นเนี่ยคืออย่ากินเหล่าหลาย
มันสิตกบ่
ลงบ่ได้
ผู้ใดเฮ็ดให้ครับระบบประปาน้ำเนี่ย
เฮ็ดเองครับ
เฮ็ดเอง
เองหมด
โอ้สุดยอด
พี่เราเป็นผู้รับเหมาเป็นสร้างอยู่แล้ว มานี่มาตรฐานเกิน
ไปนี่บ่ครับเจ้าของ
นี่แหละเจ้าของสวน
โอ
เจ้าของสว้นครับ
เป็นตาย่านเลยเด้
<laughs> โอ้ยไผกล้ามาใกล้แล้วรุ่นนี้ครับนี่
ก็สั่น
มาลูกว่าเขา
มามามานั่งงับเอา
จุแบบคำโหดๆครับผม
เขาซักจ้างคน
นั่งนี่ต้องนั่ง
เพิ่นไปซื้อตำบักหุ่งสิได้ซิมตำบักหุ่งครับอาทิตย์นี้
ป่าไว้ผู้ใดเจ๋อได้ไหม
เกรงใจเอาตับเครื่องนึงก่อนหรอก ก็เอาไว้ผู้เดียวกันสิ
จะได้มันมีจาน
แต่ลองต้มไก่เพิ่นก่อน
นี่เขาว่าจะไม่เข้าไป
เอาไก่ก็ได้
บริโทรบอกคนยากค่า
ใบอิหยังนี่ทัก
ค่าในออฟฟิศดูมันเดินประกาศตู้แม่ต้องเข้าไป
เป็นมันๆเปื่อยๆไปครับ
เอาเปิดแม่มัน
ตำบักหุ่ง
อ๋อแซ่บดีครับผมต้มไก่ไหม
เจ๊จานพักหันบอกเอามาใส่ตำบักหุ่งอีก
เอาไว้กลางเลยครับเนี่ย
นั่นค่ะ
ผมมีสองอันมาครับ
พักเขาพักลงอย่างไรมั้ง
ป๋าเอาเขาเห็นไหม
เอาทั้ง
ไอ้หุ่นก้อนก็ได้
มันมอนฟาด
มันเปื่อย
เป็นเปิดเอาไม่เพิ่นเป็นเปิด
สร้างกล่องมัน
โอ้นี่วะครับซื้อยังก่อนครับเนี่ย
ต้องมาเอาออกมาอีกบ่ลูก
จะต้อง
ต้องครับผมเจ้าของสวน
ต้อง
ฝีมือการปลูกต้นไม้นี่ของเราหมด
สุดยอดสุดยอด
กูเอง
ปลูกเองครับผมย่างบางเดียว
พ่อแม่ปลูก
แล้วต้น
ต้นไม้งามอีหลี
พ่อแม่ปลูกตายเบิด
ทุเรียนสู่ผมวันไหนต้นทุเรียนผมงามกว่าอยู่
มันจะผูกเนาะ
บ่ครับ
หมาขวดจิ้มเบิดเด่น
เดี๋ยวถ่ายจากผลหนึ่งก่อน
จะว่ามาหาเฮา
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยว
พาไปแนะนำอยู่ปลูกอันใดแน่
อืม
เที่ยได้ขออัน
หน่อยพา
พันนำ
แม่นครับ
งู
มันเมื่อเย็น
ลมกุด
บ่ลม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 ทั้งพี่ทั้งพี่
บ่เห็นดอก
ฟังที่
ใหญ่เกิน
เย็นเขามากกว่า
เคียนเนี่ยครับ
ลงหัวกุด
ไต่ฝุ่นเนี่ย
เตะพูดถึงเรื่อง
ครับ
ยังเข้ามาหรอก
มาผมมาดอกไก่ดอก
ปิ้งปลาแม่โอ้ยเนาะเป็นมันเลยครับ มาโต
หักคอเลย
นี่ผมเมียฮอเขาให้ซ้ำนี่บ่เพื่อน
ครับผมครับ
ปลาอ่อนๆที่ไม่เพิ่นแหน่ปลาทางนี่แซ่บบ่เด้นั่นน่ะ
แม่นบ่ครับติดกันเนาะ
ปลาน้องไงลาปลาน้องไง
แต่
บางเจ้าลำเปล่าแซ่บก่อน
บ่เนื้อมันสิ
เนื้อมันจะสดครับผม
มันหวานเด้
สดๆว่าปิ้งมันจะมีความหวานในเนื้อครับ
แต่น้ำปลาหยอดแล้วก็จ้ำกับเขาอิ่มแล้ว
ครับ
แต่เพิ่นห้อยเกลือแล้วมันแซ่บแล้ว
เอากลาง
มากับไผแน่ล่ะ
มาครับลุงน้องครับผมสมเอ้ยเกียรติศักดิ์ครับ
เกียรติศักดิ์
มือขวาครับ
เอาครับผม ฟานเอา บ่ต้องเมื่อหรอกครับขับรถได้อยู่บ่
บ่ครับสอนได้อยู่
โอ้ย
นี่กระจายแล้วลูกน้องเขาให้ลูกพี่
ตอนนั้นลูกพี่ก็ใกล้ถึงเราอยู่
อืม
สอง
เอาผมก็ลงแห้ง
ฮ้อนๆครับเนื้อปลาฮ้อน
แล้วมาผ่านเนาะคือเฮาเนี่ย
เฮ้ยแจกวงเลยเนาะ
ๆครับ กางครับพอบ่ กางหลายเลยปลาเนี่ยบอกให้
กลางค่าเกี่ยวปน
อืม กางหลายมันก็หวานๆอยู่ครับ
แม่แผ่วแล้วแล้วเหมือนเลย ลงไปในตำ
ย่อมจะกลาง
มากินน้ำกัน
ผมไม่ได้ครับนะไอ้เขากินเขาแซ่บแล้วครับแบบนี้นี่
มามาครับมา
น้องไส้
นะครับ
น้องไส้อยู่ของสวน
น้องไส้เจ้าของสวนลูกไส้หลา
ไส้ละ
ขาดแล้ว
เป็นมือ
ผมมีผู้สาวเลย
มือประตูไอ้ มือประตูโรงเรียนสามไส้
บ่
งานครับอนาคตไกลครับ
โอ้ โหเห็นไป
จักอยู่
จ้าครับผม คนหุ่นอ้วนๆดีล่ะจ้าประตูดีเด้นี่ ฝีมือครับ ได้เบิ่งอยู่ได้เห็นอยู่
คันกระวินลงย่ามได้เพิ่นนี่ขึ้นแท่น
อิ่มแล้ว เอาละครับ
ต้องการไฟเปลี่ยน มาสวนพ่นเลย
พักท่านใหญ่อยู่พักอิ่มละ
ตัวงานเนาะ อันนี้ครับหน้า
ธรรมดาว่ามัน แค่ไม่ชนะ
อันพ่นเขาซื้อมาเนาะ
ท่านน่ะร่องกัน
แต่ตัวเจงสามไส้เขายังซื้อไป
ย่ามถึงยิ่งเขาบ่ทนมือประตูหรอกเขาไม่ได้ว่ากล่องล้างบ่ดี
แซ่บครับผมตำบักหุ่ง
แต่ว่าย่ำเสียบได้แบบว่าประตูเก่งกันวะ โอ้ซุปเปอร์เซฟกันวะ
นักฟุตบอลมันมีสองอย่างมีแบกกับกองนั้นนะทำทานมาได้แต่ว่าบ่ดีเออ
เดี๋ยวลองทอดซี่โครงหมู คุณนายเพื่อนน้อง แซ่บอันใด
กันออกหน้างานย่ำใดนี่ทอดหมูตลอด <laughs> เมียก็ได้
เขาปั่นญี่ปุ่นเนี่ยเฮ็ดข้าวกล่องให้ผัวเนี่ยออกงาน แซ่บ
มานี่ได้รับการต้อนรับดีเสมอ
สุดยอด
เป็นเจ้าของร้านเพิ่นใจดี
มาเที่ยว มาเที่ยวนี่
เทื่อที่สองแล้วชุดหนึงนี่อยู่แถวหน้าหน่อยเราไปเบิ่งเพิ่นใส่งานดีมันก็เลยเอิ้นมาติดอีก ต่อไปคือเพิ่นสิติดตู้เย็น เครื่องซักผ้าคือสิย้ายครัวมาเลยว่าเถอะ
อืม
หลังในบ้านนี่
มีห่างกันบ่ยามติดใจแล้ว
ก็มี
นี่ไง
ขี้เกียจเขาก็มีแบบปัญหาที่เหนือวิสัย
บ่แม่นเครื่องใช้ไฟฟ้าแม่พังบ่
เครื่องไฟฟ้าพัง
ไฟบ่ถึงวัตต์มันจั่งซี้
บ่ค่อยมีเด้คันเราออกแบบระบบดีนะ
บ่ค่อยมี อืม
บ่ค่อยมี
ที่มือตำนงน้องกลาง
เดี๋ยวถ้าเบิ่งระบบครับผมตอนนี้เบิ่งระบบกับข้าวเราก่อน
ยังวัน ขนาดอยู่กลางทงเนาะ
เอาแนวขาเขียวขาเก่าๆเดี๋ยวนี้นี่
ครบเครื่องเลี้ยงแมงวัน ต้องครบเครื่องพร้อมตอนนั้นต้องแมน
อันนี้ก็
แมงวันก็มีพร้อมนี่แหละ
แมงวันโอ้ยคันบ่มีแมงวันบ่แม่น
จุครับผมสุดยอดอีหลีแซ่บกว่าก้อย
Luk Esan แท้เลย
เนื้อเพิ่นสดแม่นครับผม
แสดงว่า
ครับไหลหลายหน่อย
เจ้านี่พ่นยาเนาะ บ่มีมัน
กรอบครับ
อย่าไปย่านแมงวันเพราะว่าส่วนคนส่วนหลายบ่ได้ตายญ้อนแมงวัน ส่วนหลาย เป็นโรคน่ากลัวกว่านั้น
ตกตับ
ครับ
โอ้เห็ดเจียว
เอ๊ะปลาบ่มีผู้ใดต้องเลยเนาะ
โอ้กลางหลายเกิน
โอ้กับปลาขาวบ่สิมาก้อย
นะครับเนาะ
มันบ่พากันก้อยเราก็ว่าโทษเนื้อเขาเนื้อ
มัก โดยส่วนตัวเรามักไอ้
เฮ็ดเป็นปลาแห้งครับผมเอามาทอดมันสิได้หลายกับก้อยแค่นั้นปลาสดๆครับ
ผมมาสิก้อยนะมันเซาซื้อน้ำมันเผายัง
โอ้แต่ว่าสู้ก้อยงัวบ่ได้ดอกผมว่า <laughs> นี่แหละเด็ดแล้ว
อยู่เอาได้ไปก้อย
ครับ
มันเหลือเฮาก็ได้ขัว ได้อ้อมนั่นด้วย
แม่นครับผม
อืม
นั่นเลย
อืมแม่นครับแม่นครับบันได
น้อง มันเหลือเฮาไป
แม่นครับ
เฮ็ดอ้อมมาเลย
ต้มไก่เพิ่นนัวดีไว้ต้มครับนี่
ได้
ว้าต้มแซ่บดีครับผมกำลังย่างปลาเอาปลาขาวงามมาอยู่ตัวนั้นรับรองแซ่บครับตัวนั้น
แม่ค้าเขาตำหุ้งเก่าเลยมั้ย
แบะออกเลยไหมครับมันจังสิสุก
แม่ไม่ได้แล้วน้ำแข็งเต็มท้องมันอยู่
บ่ มันจังสิสุกมันหมักมาแล้วครับเดี๋ยวมันละลายก็แบะออกครับผม นี่ครับปลาที่แซ่บ โอ้ต้มไก่แซ่บไปดีครับผมสุดยอดเลย
ตั้ง
น้ำขึ้น
ตั้งเดี๋ยวเนาะ
ตี 1ตี 2ไปของมาขายตื่นยามเช้าไปเฮ็ดงานโรงงานเขา
อืม
ก็เลยลำบาก
ครับ
รถขึ้นกองอ้อยเขาเฮียนแม่
อืม
กองอ้อยเขาหยุดยุ่มทางบึ้ม
จมต่ำยึดตึงโอนสมพักยึดตึงครับ
มันรวยย้อนขายของเหรอ
อย่างเงินล้นทับ
ก็เลยยาก็เลยเฮ็ดแต่งาน
ครับ ตอนนี้ก็เหลือกินเหลือใส่แล้ว
อ่ะชื่อหยังครับผม
บ่ได้ใส่
ฮะ
ชื่อหยังครับ
อุ้ยถามน้องเคยน้องเคยอยู่บ่หรอก
ซื้ออันนี้ซื้อลำพัน
ครับ
ลำพันเพิ่งจับ
เอาอยู่ครับ
ดนช่วงนี้ น้ำปุ่น
โอ้ยเอามาต้องนามสกุลดอกธรรมดาเนี่ยแหละครับเพิ่นมาปลูกกระเบื้องมื้อนี้
คนยังเลื่อยอยู่ไหม
เคยอยู่นี่
ไป
มาปลูกเบื้องนี่แหละพันปลูก
จุให้เบิ่งครับยังไงหมูแก้วเพิ่นจุอยู่ครับผม
เอามา จ้ว
เอาไหมเอาไหมคำไง เฮ้ยคำหน่อยเดียว
เขาเพชร
แม่นครับ
มันต้องเพชรไง
ที่เอาบุหรี่
ต้องเห็นได้เฮา
ให้งานเลย
ฝีมือปลูกกระเบื้องนี่เบื้องแล้วนี่
เราท้ายได้อยู่บ่ท้ายได้เพิ่นกิน
อ้วน
ได้ครับผม
ทายบ่ทายเพิ่น
แก้วดิ
แล้วงานก่อนครับผม
บ่ได้เกี่ยวกันแล้วว่าแล้วนี่เพิ่นเป็น
อีหลีบ่ครับ
เป็นน้องเคยเพิ่น
กระบี่มือหนึ่ง
จุแล้วก่อน
ยีมือหนึง
กินได้ตลอดเรา
แชมป์ตัวจริง
ใหญ่เมาว่ามีเมาแต่ว่าหันหูจักว่าวินเดี๋ยวคือถอย เนี่ยนอนไว้เดี๋ยวผมบอกไป
เอาเสร็จนะครับโอ้โหเรากินแบบแซ่บอีหลีมันก็น่าลองนะ
ยากแต่ว่าเมื่อวันนี้ที่เรากิน
เขาเพิ่นนิ่มอีหลีครับผมเขาเป็นเม็ดดีครับ จำ
คนเห็ดเบียกอ้วนยากคนเห็ดเบียก
เนื้อโลตัวใดครับอยู่นี่
280
280เกียงใดครับนี่
ยังไป
ไปมาจากบ้านใหม่ไปซึ่งนะ
ครับผมยังไม่เพิ่งหูจักครับผม
ยังไม่ถึง
ควายดีควายดีครับ
ราคาเดียว
นะไปกินหอยจูบอย่างนี้
ไทยหน้าดูดกระดูกไก่
อยากมาดู
แซ่บดีต้มไก่
ที่มือนี้ได้ยัง
ครับ
แต่ผู้บริหารโรงงานน้ำตาลมายังว่าเสียบเด้อ ต้มไก่ยังขึ้น
ครับผม
เด็กๆว่ากินเบิดกลุ่มนึงเนาะสามคน
แซ่บเนี่ยนัวสมพอดีแซ่บ
เครื่องมันถึง
แม่น
งานเพิ่นบ่เพิ่ง
เครื่องมันถึง
แต่ตำหุ้งบ้านเขาจะเสียบหลายอย่างเลย
เขาเพียงเครื่องนี่บ่เสียบ
ครับ อัพลงไปเลยครับ เครื่องเทศถึง โอ้อยากอายกล้องได้ทำสีดูดกินไก่
แซ่บเลยหมองแซ่บเลย
เอาให้ Luk Esan นะ
เนื้อมันนะ
Luk Esan ดูสิเอาเนื้อ
กินแบบอีสานเฮาเนาะโอ้ยเอาข้าวกันนั่น
ยอดเลยนี่ครับของแซ่บ
เอาคักเลยว่า
โอ้ย
งานคำเขาล่องเมืองเหรอ
เพิ่นเอาหลายเบรกแล้วได้แท้
สอง
โอ้โหผมกินมึงยาเหลือบักหลายนะเพิ่นใส่คนละ
น้ำเลือกงานบ่
ครับ
ใส่แก้วใหญ่บ่เจ้าละตักตัวเดียวเหรอเช่า
ห้องทาง
หมูเลย
เต็มแก้ว
ครับ
เต็มแก้วเนี่ยบ่เอามีเลย เอาตอนนั้นเช่า
หมดดี แซ่บเด้อนี่ฝีมือคุณนายเพื่อนน้องสุดยอดครับผม
ก็ดูหมูธรรมดา
งาน โอ้พี่แม่ลองนี่นะครับ กินดูนี่ สีกันนะเพื่อน
ลองเนี่ยลองเนี่ยปิ้งไก่
งานครับไก่ทาง
นี่ต้นจานเนาะ
ปิ้งไก่
กับตำบักหุ่ง
ปิ้งไก่บ้าน
ปิ้งไก่บ้านมันบ้านเฮา
บ้านเฮา
อันนั้นก็ต้มไก่บ้านแท้ๆดิ
หนังติดหนังติด
ที่ไปซื้อทุก วันอังคารทุกวันเสาร์
ต้องมีหนังเห็นอันนี้แซ่บไก่ย่าง แจ็คดาวดูดนิ้วครับผมมานะ จับไว้ โอเค
เอาสองมันหนึ่งสองหนึ่ง
มาครับ
เริ่มกินผัก
กินผัก
ไปเลยเลย
ผักจากในสวนเลยเนี่ย
มาเถอะ
ผัก
เฮ้ยเขาเพิ่นหมดเนาะ น้ำมันเต้า
แล้วครับ หลายครับเต้าที่ครับนะครับ
แค่นี้วะ
บ่ปาก
เขาหมดแล้ว
ธรรมดาเลย
หอยเลย
ผักเพิ่งรสดีครับผม
เนี่ยแมงวัน
ไม่ได้ฉีดยาอีหลี
ไม่ฉีดยาผักในสวน
ครับผม
ไม่ได้ฉีดยาแน่
เบิ้งบักกลางเพิ่นน่ะ
รถ
นี่บักทั่วเพิ่นเนี่ย
มะเขือ มะเขือบางรถ
บ่มันแก่เลยนี่
ตอน
ครับ
ควรปลูก ไปเบิ้งรถสวน
เดี๋ยวอยู่ขอพันอยู่
โอ้อยู่กับผู้ปลูก
บอก
อยู่กับพัน
ไว้มีพันก็ดี
โยนผู้ปลูกอีหลี
ลุงคนดึกลงซื้อ
ไม่ค่อยปลูกพอโดนเป็นอัน
หานสิงโตครับผม
ตายว่า
เนื้อพลอยดีมาก
โอ้ยไฟห้องไปแล้วน้องเปิดพัดลม ไปเทียบเด้หมอน้อยห้องเดี๋ยวไปมั่ง
โอ้ย
พอแล้ว
มันบ่หนาวดินี่มันบ่ฮ้อนเลยนี่
อะไรมัน
โอ้เจ็ดไปเอาแบตลูกน้อยมาเก็บอะไรแมงวัน
เป็นลูกน้อยลงมาอะไรมัน
เอาแบตไอ้พัดลมประกอบแล้วปะ พัดลมหนาวมา
แบงค์อีกไหมครับเนี่ย สุดยอดเลย
อีกจักดอกกันหน่อยเดี๋ยวสิไปแล้วล่ะลาวงการแล้ว
ไป
อิ่มกินจูนี่อิ่มเร็วเลยผมว่ามัน แต่มันแสบครับเดียว
มึงใส่ผักหลายๆหน่อย
เอาเดี๋ยวไป ยอดครับผม
ผมบ่
แก้วประเทศพอดีพร้อมนะความหมาย จิ้มหลายปานใดก็บ่ขมบ่เผ็ดหยังพอดีก็ได้ ครับ
แล้วว่าเพิ่นไปว่าเขาจาง
จาง
จักว่ามึง เป็นอย่างที่
เย็นมัน
คือเฮ็ดกินส่วนร่วมเนาะเฮาก็ต้องกินทำนี้
ครับผม
ครับ
อันเกินก็นี่คือใส่ปากเฮานี่ข่อยบ่กล้าเลยเอาทำนี้ พี่น้องก็กินน้ำได้ต้องไปด้วยกันดิ
ครับผม
แล้วโอ้เข้มเข้มเข้มดี
บ่ได้
อ่อนคออ่อนคอให้
ต้องเอาตรงกลางเนาะ
พัดลมระบบโซลาร์เซลล์
โอ้
พัดลมคิดแบต
รู้รู้เซล
บ่ของม่วงบ่เนี่ยนี่
บ่
ของมีฝาอยู่มีฝาอยู่
แล้ว ว่าบ่มีฝาเว้ย
ไปอีกไปอีกไปอีกเกิน
บ่ครับอ้าว
หาว่า ไฟฟ้าใส่บ่ได้มันนี่รุ่น
เสียบแบตอย่างเดียวเลย
ใหม่อย่างเดียว
ไปนอนน้ำเถียงน้ำพงครับ
ไปบ้านใจเลย
ไปบ่ได้ เขาเริ่มใส่ระบบ12โวลต์
สอง
แต่ว่าสอดแจ้งเลย
โอ้จะมาสด
บ่อยู่แล้วแมงวันเนี่ยพัดลมก็บ่อยู่ เปิดได้แล้ว
ต้องเปิดตลอดฮอดบ่แต่สอดแจ้ง3 โมงบ่ลุก3 โมงก็เปิดอยู่วื้อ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 
แล้วไปเฮ็ดแล้วเนี่ยยังบ่อยู่เนาะแมงวันเนี่ยเนาะพัดลมนี่สองตัวเนาะไรนี่
ครับ
บ่อยู่เด้อ
อยู่กับนวลแม่
เออกันวันนี่บ่อยู่เด้อ
เฮ็ดอยู่กับนวล
ไล่ลงไปเจ้านี่พัดลมนี่ บ่แนวของมันเนาะ เป็นไงมันก็อยู่
เบาบางลงกับใคร
นี่ครับผมอย่าเบิ่งบรรยากาศการทิปแผงโซลาร์เซลล์ครับพี่ แบบอย่างเลยสุดยอด
ล่าแล้ว
นุ่มอยู่น้องมัน
เนี่ยรออยู่พ่อเดี๋ยวครับ
มันไร
อีกค่ำครับผม
เอ๊ะถอยไปแต่มันหนึ่ง
ครับ
โอ้
เจ้าเพื่อน
ย่างปลาลำเปล่าด้วย
ครับมันดีเลยครับผมฤดูนี่บอกเลย
ใช้ยาพุ่มใช้ยาพุ่มโลละ70 บาทได้ป่าในห้องเอาไปขายใช้ยาพุ่ม
ทางเอามัน
ป่าเทียนน้ำเปล่าเอาไปขาย
อย่างกับต้มไก่ เกลือเพิ่นนะครับสุดยอดดี แซ่บครับ
ผมไปจะเพิ่มเครื่องปรุง
ครับ ใส่หลายมันก็สมนะครับผม ไม่ให้บ่เป็น
แล้วเครื่องเทศมันไง
อ่ะโอ้ เครื่องครบนะครับน้องนี่หอมคาตะไคร้อย่างสุดยอดเลย
มันก็แซ่บแบบพริกเผาเนาะ พริกเผาก็แซ่บแล้วเนาะ
แต่เมนูที่เด็ดที่หนึ่งกันนี่แหละครับผมโอ้ติดมันก็มีความเหนียวที่นี่
มันก็แซ่บแบบพริกเผาเนาะ
เดี๋ยวนายโรงงานอยู่โรงงานมาก อร่อยอร่อย
ครับผม นี่ครับเหมือนยายเลยแซ่บครับ
กินจนเบิด ขั้นจมมือ
เดี๋ยวกูบอกคนเมียมึง
เบิดแล้ว
ต้มไก่นะครับสุดยอด
เจ้าเว้ย เขาเจ้าจิ๊บเนาะ
ทางทุ่มเนาะ
เจ้าจิ๊บ
น้ำครบเลยครับผม
เป็นมันก็เลยโอ้อยากอายคน
ก็ต้องไปกินเนี่ย มันหยุด
จิ๊บนะ
บักหยุดเผลอมันเท่ลงของยุด เอายุดแล้วมันเติมมันลง
เติมน้ำเติมโซดาแม่งกินน้ำ
เติมโซดาลงใส่บุก
คนใจร้อนเนาะกินเลยกินเลยหมดแล้วก็เศร้าเลิกกันนั่นนี่มา แล้วเราก็จิ๊บโอ้อยู่น้ำไม่ได้หรอกว่า เด็ดขาด
เจ้ากินดีกว่า
ข้าวปุ้นเหนียวนุ่มดีเลยครับผม ปุ้นเส้นน้ำเหลืองๆสิ แซ่บ ครับผม แซ่บ มาครับซิมหมกโม่ปลอดสารครับผม
รายการอาหาร
ตอนสีไลสีแดงไปด้วยนี่โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่หวานนี่ก็ครับผม ซัวๆหวานหวาน